วันนี้เนี่ยจะต้องเป็นวันที่ท้าทายมากๆของผมแน่เลยครับเพื่อนๆนะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา ตีสามห้าสิบนาที นะฮะดูจากเวลาแล้วเฮ้ยท้าทายตรงไหนปกติมึงก็อัดคลิปเวลานี้นี่ วันนี้กูง่วงไงแต่สาเหตุที่ผมต้องมาอัดคลิปในวันนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าผมต้องการให้อาทิตย์หน้าเนี่ยผมมีคลิป spare ไว้เพื่อจะได้ลงทุกวันเอ้าเกิดคำถามว่าทำไมจะต้อง spare คลิปด้วยวะลิกนะครับผมคืออาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะไม่อยู่นะครับผมประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมจะไปเชียงรายนะครับไปงานสิงห์ปาร์คใครเจอก็อย่าลืมทักกันนะสามวันที่ผมไม่อยู่เนี่ยนะฮะผมก็จะไม่ได้ stream แน่นอนอยู่แล้วนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมโอ้โหบวกกับจันทร์อังคารไปอีกนะฮะโอ้โหวันหยุดยาวกูเลยเนี่ยซึ่ง คลิปเราต้องมีลงทุกวันไงเออเราจะทำยังไงล่ะนะครับเราก็ต้องมาอัดคลิปเผื่อไว้แบบนี้แหละนะครับก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับแต่ว่า เพื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับผมทำได้นะครับผมนะก็สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับนี่คือ hon Random ซี ดี รายการที่ผมเนี่ยจะสุ่มไปดูคนที่กำลังเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับตีสามจะตีสี่เนี่ยนะฮะคน on ก็เอ่อล้อมแหลมนะครับแทบไม่มีเลยนะครับผมนับหัวได้เลยนะผมว่าไม่น่าจะถึงยี่สิบคนนะที่อยู่ในเกมนะฮะซึ่งเราจะเอาเกณฑ์อะไรมาสุ่มดีวะเนี่ยคือกูลากหนึ่ง สอง สามเนี่ยคือคือคือแม่งโคตรไม่แฟร์นะครับผมดังนั้นไม่ต้องมีใครแฟร์นะครับเอาเลขทั้งหมดแม่งมาบวกกันเลยนะครับสามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบเฮ้ยเลขกลมๆสวยนะเอ่อนับจากไหนดีวะอ่ะนับจากข้างบนลงมาล่างแล้วกันนะครับอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมากดเข้าไป นะฮะกดแล้วรับไหมแหมโอ้โห ไอ้เหี้ยกดเร็วมากก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด Subscribe ครับผมรบกวนกดให้ผมด้วยฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนผมอัพคลิปทุกวันวันละสามทุ่มก็อย่าลืมติดตามมาเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับมากับฮีโร่อย่างสเกลนะครับผมมากับเกมที่ค่อนข้างได้เปรียบเลยนะครับสกอร์ตอนนี้นะครับผมนะก่อเกมผ่านไปแล้วประมาณยี่สิบนาทีนะฮะเข้าสู่ช่วงกลางเกมนะครับผมซึ่งสเกลเกมนี้บอกเลยไม่ธรรมดานะครับออกมาเป็นแยกร่าง นะฮะ what the fuck นะครับสเกลออกแยกร่างนะครับเฮ้ยแต่มีคนเคยออกแล้วนี่เอ้ยพี่ต้นเราก็เคยออกไหมเนี่ยละสเกลแยกร่างอ่ะซึ่งตอนนี้ครับผมของเราก็ได้มาแล้วนะครับผมเป็น buff ที่สองนะอ้าวและเหมือนจะได้ buff ตีป้อมมาด้วยนะฮะ โอ้แบบนี้เกมเร็วหรือเปล่านะครับผมซึ่งเดี๋ยวเรามา ทำไมมันเวลแปดวะนะฮะเอ้ยอันนี้ normal หรือเปล่าครับนี่อันนี้ ซี เอ็ม นะฮะยี่สิบนาทีมึงมึงเวลแปดนี่ มันต้องเป็นยังไงวะถึงจะเวลแปดได้ในจิบหานี่ครับคำพงคำพูดตอนนี้กูเริ่มนึกไม่ออกแล้วนะฮะคือกูกูจะ shutdown ตัวเองอยู่แล้ว enter ทีมกูห้าลบสี่นะครับผมอ๋อเขาจะบอกว่าทีมเขามีกันแค่สี่คนนี่แหละฮะเออก็ก็คงไม่แปลกมั้งนะครับผมก็น่าจะเป็นไอ้ไมมิดอนนี่แหละนะครับไอ้เฮียแม่งเวล bug อยู่คนเดียวนะครับผมคือเวลแปดกับเวลสิบเอ็ดผมว่าก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะผมเอาจริงๆเนี่ยทีมมึงแม่งเวล bug กันทุกคนนะครับผมคือทีมกูแม่งสเกลไปสิบเก้าแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ฮะทีมกูเหมือนจะรีบเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่าครับผมเต่ามีการ skill เข้ามาเย่เกะและเฮ้ยโอ้โห สวยงามมากๆนะโอ้โหเข้ามาทีนี่แบบสะดุ้งเลยครับทีมนู้นนะครับผมและตอนนี้ขออีกสักทีครับผมเรียบร้อยทีมเขาตายกันไปสองฮะและตอนนี้ผมเทมเพลดูไปได้สวยและนี่ไงตัวแทงตัวแทงเหรอเรียบร้อยครับผมเป็นแฮตทริกไปนะทั้งนั้นของสเกลนะฮะแต่ว่าแดมเปียนะครับผมเก็บตัวที่สี่ไปได้นะครับผมทีมเขาตายกันไปสี่ตัวและมีการบวก concede และผมว่าเกมน่าจะจบแล้วฮะเออคือคือถ้าไม่ con ก็ mega creep นะครับผมเอาง่ายๆเลยนะครับโอ้คือมึงมี buff ตีป้อมกันมาขนาดนี้เนี่ยคือไม่ต้องเกรงใจกันแล้วตอนนี้นะครับผมเอาโดนใบเข้ามาแล้วเขาเหมือนจะ skill โอ้โหแดม skill มาค่อนข้างแรงแล้วผมและเรียบร้อยฮะวินดินะครับผมเอาไมมีดอนมาแล้วฮะเอ้ยเขาบอกให้อย่าดูถูกกูนะครับผมเมื่อกี้กูเวลแปดคราวนี้กูเวลสิบเอ็ดแล้วนะครับผมเมื่อกี้กูไปซื้อหนังสือมานะครับผมอ้าวแล้วตอนนี้ผมโดน hook เข้าไปทั้งเอาตัวส้นตีนแล้วไม่รู้ครับผมทีมเราบอกเฮ้ยอย่ามาเหิมเกริมอย่ามาเหิมเกริมโอ้โหไมมิดอนไม่มี item แบบนี้นะครับผมโยนเกมแน่นอนชัดเจนครับผมพุ่งเข้ามาตีตีตีอู้แต่เขาไม่ตายนะครับผมและนี่ไงเต่าบอกว่ามาตีแบบหล่อๆนะครับผมและก็เรียบร้อยครับผมเก็บไปได้อีกศพหนึ่งและยืนตีบวกกันมาอยู่แต่ไม่ไหวฮะเฮ้ยทีมเราได้ไปแค่สองข้างนะครับผมเฮ้ยเกมอาจจะพลิกก็ได้นะครับผมซึ่งสเกลบอกว่าเฮ้ยหัวร้อนฮะ buyback ก่อนนะครับผมนี่แดกน้ำเลยสามใจเย็นนะเดี๋ยวนะฮะเมื่อกี้เดโวเหมือนจะ buyback ด้วยนะครับผมโอ้พี่แกยังมีหวังว่าจะชนะนะครับผมซึ่งตอนนี้ฮะบวกเข้ามาอยู่นะครับผมและไมมิดอนฮะตัวแจกประจำทีมก็ตายไปชาโดเบดเก็บทีมเราไปได้เดโว hook ลมไปนะครับผมและใคร buyback ฮะเอาเต่ากู buyback ครับผมหัวร้อนจากครับผมพุ่งเข้ามานี่ไงเดโวโดนใบตีเอาชิบหายเอาเขาใบเราเราใบเขาอะไรตอนนี้งงไปหมดแล้วครับผมมีการกดใส่เล่นเข้ามา disarm เข้าไปและ buyback มาเรียบร้อยฮะโอ้ยทีมเขาเริ่มสู้เราแล้วนะเฮ้ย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 เกมพลิกปะเนี่ยคนแค่นี้แจเออเราประมาทเขาไม่ได้เนี่ยผมคือผมว่าเรามีสิทธิ์แพ้นะครับผมและเนี่ยเข้าไปตายกันทีละตัวทีมเราเสีย buyback ไปมากเลยนะเมื่อกี้นะครับผมเต่าก็เสียนะครับพี่สเกลเราก็เสียเอเกนะฮะคืออะไรนะครับผมโหกูได้ศัพท์ใหม่อีกแล้วนะครับเวลาเรามานั่งทำคลิปแบบนี้นะครับเรามักจะเจอศัพท์ใหม่ๆเสมอนะครับผมแบบคำแปลกๆนะที่เกิดจากการพิมพ์ผิดนะครับผมเออดูไปดูมามันก็ฮาดีเหมือนกันนะคือมันตลกตรงกูพยายามจะอ่านแม่งนี่แหละสเกลปีบอกว่าเฮ้ยกูแน่วแน่ในปณิธานมากนะครับผมวิงโบเกมนี้กูต้องได้กูต้องมี item ให้โชว์เด็กๆหน่อยเฮ้ยสเกลบอกวิงโบไงโอ้โหและเจอมาเป็น rune แยกล่างด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีแยกล่างอีกเนี่ยโอ้โหกูบอกเลย disarm กันทีนี่มึงไม่ต้องตีแล้วคือคือคือไล่เอาล่างแยกไปตีคนละตัวเนี่ยชิบหายนะฮะโดน disarm ทั้งทีมเฮ้ยเป็น combo ที่เจ๋งนะ โอ้นี่นี่กูได้ปกคลิปแล้วมั้งเนี่ยเออแบบว่า disarm ทั้งทีมอะไรแบบนี้ไปนะครับผมไอ้เหี้ยมันจะ clickbait กันไปปะวะเออนั่นแหละให้กูได้ clickbait มั้งเถอะไอ้ชิบหายนะครับผมกูไม่ดังสักทีนะครับผมและตอนนี้มีการกด silence เข้ามานะและเดโวเหมือนจะหลงหรือเปล่าฮะเอาแดมเข้าไปครับผมทีมกูบอกไม่สนแล้วฮะเอาบ้านก่อนดีกว่าครับผมก่อนจะบอกแต่เดโวบอกเออมึงเอาบ้านกูเถอะนะครับผมอย่าเอาชีวิตกูเลยครับผมมีการ hook เต่าเข้ามาแล้วผมและเรียบร้อยครับผมสับเก็บไปได้ฮะตอนนี้พี่กูบอกว่ารีบ end มากครับผมได้วิงโบมาแบบนี้ฮะเอามาเพื่อ end โดยเฉพาะนะครับผมและตอนนี้บวกเข้ามาอยู่ฮะทีมเขาตายไปหนึ่งทีมเราตายไปหนึ่งเช่นกันครับผมตอนนี้มีการกดซูมเข้าไปซูมไปไหนซูมโดนใครเอา ไปอะไรว่ามึงมาจากไหนวะเนี่ยเอาเรียบร้อยครับผมทีมเขาตายไปสามแล้วผมว่าเกมน่าจะจบแล้วมั้งครับโอ้โหเล่นกันยันบ้านและมีการ buyback มานะทางด้านของชาโดนะครับผมเอาดิเอาดิไมมิดอนมึงไปไหนมึงไปไหนกูขอแค่ทีเดียวเท่านั้นนะครับผมเรียบร้อยครับผมทีมเขาตายกันไปเพิ่มโอ้โหที่ผายมีการ buyback อะไรกันมาไม่รู้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับผมเมื่อกี้นี่ใคร buy บ้างวะไอชิบหายโอ้โหวินดิก็ buy นะ โอ้ตายแล้วนะครับผมชีวิตนะถึงจะโดน mega creep ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าใจพี่แกเนี่ยมาเต็มร้อยนะครับผมมีการสูบชาโดเบลไปและพุ่งเข้ามาเสียบไปทีเดียวเท่านั้นนะผมเรียบร้อยไปเนี่ยฮะและนะครับผมคือโอ้โหมหากรรม buyback จริงๆนะครับตอนนี้ไอ้ทีมเขาไปทีมกูก็ไปนะครับรวยแม่นะครับผมคือวัดกันว่าใครรวยไม่รวยนะครับผมเอาและเต่าตายเอาเต่า buy ไหมเต่า buy ไหมเต่าบอกไม่มีตังค์นะครับเหลืออยู่พันสองนะชิบหายพ่อมึงโหแล้วดูจากของเต่าแล้วนี่มึงมึงมึงตัว มันหมดความเป็นตัวอินไปแล้วเนี่ยอ้าวและเหมือนปั๊บเป็ดนะฮะพยายามจะโซโล่แดงว่าผมและโดด one shot ครับผมพี่กูเสียบไปทีเดียวเรียบร้อยครับผมและไมค์วิดอนบอกว่ากูมามอบแล้วกูมามอบแล้วอยากจะคิวก็คิวและเรียบร้อยครับผมเก็บไปอีกหนึ่งนะครับผมตอนนี้ฮะป้อมเขาใกล้จะแตกเต็มที่แล้วนะครับผมเหลือแค่ป้อมฮะเนื้อเนื้อเน้นเน้นนะผมมีการ buyback ฮะโอ้ทีมกู buy กันอีกแล้วคือมึงโชว์รวยอะไรกันขนาดนั้นนะครับผมซึ่งทีมเขาก็ตายไปอีกแล้วนะครับผมนะไอชิปหายเอายังไงเนี่ยตอนนี้กำลังจะ end บ้านเออก็ก็ end สักทีนะครับไอ้เหี้ยคนดูเบื่อแบบเมื่อไหร่มึงจะจบเนี่ยฮะไอ้เหี้ยกูอยากดูเกมสองนะครับผมซึ่งเอาละฮะโหวตกันดูเดือดสเกลกับวินดินะครับผมใครจะได้ เอ็ม วี พี นะผมแต่ดูจากการโหวตแล้วเนี่ยผมว่าวินดิน่าจะได้นะครับผมนะเพราะไม่มีใครโหวตสเกลเลยฮะนอกจากพี่แกเองยังไงฮะเอาเอาสามสี่ยังไงอะเจอปั๊บปึ๊บปั๊บอ้าวเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นวิดีเกเตอร์นะฮะที่ได้ เอ็ม วี พี ไปก็สำหรับไอเทมนะครับที่ทั้งสองทีมออกกันมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่อยากดูอยากศึกษานะครับก็สามารถดูไว้ได้ครับผมซึ่งเกมนี้นะครับผมว่าไม่มีอะไรต้องพูดเยอะนะครับผมคือมันน่าจะเกิดมาจากการโยนเกมนะครับผมของทีมนู้นบางคนนะครับซึ่งเอาจริงก็ไม่ต้องพูดนะครับผมนะแล้วก็ทำให้สถานการณ์เกมเนี่ยมันเลวร้ายลงไปเรื่อยๆนะครับผมว่าจริงๆนะทีมเขายังพอมีทางสู้นะเออในเรื่องของตำแหน่งตำแหน่งอะไรเงี้ยค่อนข้างโอเคนะครับผมแต่ว่าเออเนื่องจากมีคนโยนเกมนะครับผมแล้วก็มีบางคนเอ่อออกไอเทมไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะครับผมก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยรีเจียนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมต่อไปกันนะครับผมซึ่งเกมที่แล้วเนี่ยเราเอาเลขมาบวกกันใช่ไหมฮะเดี๋ยวเกมนี้เนี่ยเราลองเอาเลขมาลบกันดีกว่านะครับผมซึ่งสี่มาลบเจ็ดไม่ได้นะครับมันจะติดลบสามนะครับผมดังนั้นเราก็จะต้องเอา เจ็ดมาลบสี่นะครับมันก็เท่ากับสามอยู่ดีนั่นแหละคราวนี้เราเอาบนลงล่างใช่ไหมฮะเดี๋ยวคราวนี้เราลองเอาล่างขึ้นบนนะครับผมอ่ะหนึ่งสองสาม <laughs> เป็นการสุ่มที่เหี้ยมากเลยนะเออแต่กูชอบนะเหี้ยแม่งมันไม่มีใครได้อ่ะอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ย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 วมึงปฏิเสธกูไวเกินไหมอันเนี้ยไอเด็กนี่แม่งทะลึ่งบ้องนะครับผมอ่าเรียบร้อยฮะลบไปเลยนะครับผมนะคือมันมากล้าปฏิเสธผมได้ไงวะดูจากทรงแล้วเนี่ยเอามาลบกันนี่แม่งปฏิเสธกูหมดนะครับผมอ่ะเอามาบวกกันเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมอ่ะสี่บวกเก้านะครับเป็นสิบสามนะครับผมคราวนี้เราเอามาจากข้างล่างบ้างแล้วกันอ่ะผมยังไว้ใจข้างล่างอ่ะผมเชื่อว่าเขาจะต้องกดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับผมอ่ะไปกดเข้าไปครับผมกดมาแล้วรับไหมฮะโอเคครับผมยัง พอไปวัดไปว่าได้ไงเข้ามาสู่ตัวเกมนะครับมากับฮีโร่อย่างไนท์ฮาวนะครับผมออกจังหวะนี้เป็นการบวกกันอย่างดุเดือดระหว่างกาดีกับฟินนะฮะและก็เรียบร้อยครับผมจัดไปสามมาเป็นการ genocide นะครับผมเข้ามาปุ๊บ genocide ปั๊บนะฮะซึ่งเกมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูฮีโร่กันก่อนนะก่อนยังไม่ได้ดูไอสัตว์เดี๋ยวแม่งจะบวกกันยับนะครับโอ้โหเฮลบอลนี่สเต็งมึงสี่ตัวนะทำเป็นเล่นไปโอ้ทีมเราก็ไม่น้อยหน้านะครับทีมเรามีสามนะครับผมสวัสดีครับคุณลิกนะฮะสวัสดีนะครับโอ้มารยาทงามด้วยนะนี่นะครับผมซึ่งก็เล่นมาเป็นฮีโร่อย่างไนท์ฮาวนะครับเป็น carry ที่ผมชอบชอบครับตัวนี้แม่งกระโปกดีลิกมาดูนะอ้าวไอ้เหี้ยมึงจะไปป่าประกาศโฆษณาทำไมนี่อ้าวจบจัดผมนี่แดกน้ำเลยสัตว์ซึ่งทีมเราเหมือนจะมีความคิดอยากจะได้คองนะครับผมซึ่งไนท์ฮาวก็บอกเฮ้ยต้องเอานะครับนี่ไงโอ้โหตีค่อนข้างแรงมากนะครับผมซึ่งพี่แกเนี่ยออกมาเป็น cri ด้วยนะครับผมโอ้โหเวลาติด cri นี่ผมบอกเลยว่าหน้าสั่นนะครับผมนะซึ่งของก็ตามมาอยู่นะครับผมไม่แน่ใจนะว่าของทีมนู้นใกล้จะเกิดอะไรยังไงหรือเปล่านะครับเพราะว่าดูจาก map ตอนนี้เนี่ยของทีมเขายังไม่เกิดเดี๋ยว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 ทำไมทำไมนะฮาวออกอันนี้มานะฮะ เดี๋ยวนะฮะมึงออกลูกแก้วมาดูดตังกับใครเนี่ยเพื่อนมึงออกของแบบนี้เนี่ยมึงรู้ไหมว่ามันเสียชาติเกิด carry มากเลยนะเพื่อนไอสัตว์นะครับผมคือเสีย carry หมดอะออกของแบบเนี้ยนะครับผมออกของยากา support นะครับผมอ้าวนั่นนะฮะเขามีวอร์ดฟ้านะครับผมที่ผายซูมาแต่ไกลเลยฮะฟินกูเหมือนทีมเราจะออบนมานะครับรีบนะครับง่วงนะครับผมก็ง่วงเหมือนกันครับตอนนี้นะครับผมอยากจะนอนให้ได้นะครับแต่ว่าเพื่อท่านผู้ชมเนี่ยผมก็ต้องมาอัดคลิปก่อนนะครับผมพรุ่งนี้จะได้สบายนิดนึงนะครับผมคือผมไม่ได้จะไปภายในวันสองวันหรอกนะครับผมแต่ว่าก็ spare คลิปไปก่อนก็ดีตอนนี้ครับผมบวกกันเข้ามาแล้วนะผมและนายเฮากูรอรัดเต็มที่เลยหมอกยังไม่กดใช้เลยครับผม skill สองกูนี่ไปก่อนแล้วครับผมแลลี่มีการ skill เข้าไปและ ulti ครับผมตอนนี้โดนยิงฟรีพี่กูเหมือนไม่รู้จะทำอะไรอ่ะมันโดนบนบนไปบนมาอ้าวกาดิล็อกเข้าไปที่สวนครับผมรีเจนแนเข้าไปขอฟินครับผมอ่าเลเดดบูบอกว่ามึงอย่ามายุ่งกับฟินกูนะครับผมมีการคลิไปและรีเจนแนคนเดียวไม่เพียงพอแน่นอนนะโอ้เป็นการ genocide นะครับที่ค่อนข้างงงพอสมควรเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าในเงาพี่แกไม่ได้ทำอะไรเลยนะเออถ้าถ้าไม่ใช่เพราะกูง่วงหรือกูโง่นะครับผมเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะครับทำอะไรจริงๆสู้ไม่แลกนะฮะ แปลว่าอะไรนะครับผมมันลึกไปนะครับขึ้นไม่ได้นะครับอ๋ออาจจะลงประมาณเฮ้ยมันขึ้นไม่ได้เพื่อนกูกูไม่รู้จะทำยังไงอ่ะผมนี่แดกน้ำโอ้โหน้ำมาแป๊บเดียวแม่งจะหมดแล้วไอ้สัตว์แม่เวลาง่วงเนี่ยมันก็จะหิวน้ำเป็นพิเศษนะครับผมซึ่งฟินกูแบบเลือดเท่าไหนเท่านั้นเลยนะครับผมกูดันแม่งทั้งทั้งนี้แหละนะครับผมซึ่งทีมเราเหมือนจะมีการกดกันป้อมไปเนี่ยผมว่าอย่างมากเนี่ยก็ป้อมบนไอ้ป้อมเนี้ยแตกนะครับผมคือมันแตกแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงวาร์ปลงไปเลยเหรอฮะโอ้นะครับผมเดดวูดมึงอย่าลืมมึงไม่มี mana นะครับที่ผายนะผมเป๊ปกูไม่สนใจเดดวูดเลยนะครับผมกูขอไอเด็กฟินนี่ละกันนะครับผมตีไปหนึ่งทีตีไปสองทีนะครับผมเรียบร้อยโอ้แล้วเก็บบิงมาหานี่ด้วยนะฮะเอ้ยเหมือนจะรี ulti ใช่ไหมเออนะครับผมแลลี่บอกนี่ไงมึงมาใช่ไหมมึงมาออกกด บี เค บี กดหมอกไปได้สวยโอ้มีการใบ้ไปนะฮะโอ้ทีมเขาหลอนเลยนะครับผมตอนนี้นะฮะและเอาจะ ulti ให้ได้นี่ไงมึงไม่ต้อง ulti นะครับผมพี่กูว่าพยายามจะวิ่งได้แลลี่กับผมแอคเคิร์ดเนี่ยปล่อยหัวแม่งเอาแอคเคิร์ดบอกกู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 ตายครับแบบนี้ที่ผายนะครับผมและ หนึ่ง สามนะฮะ เออสามารถ ulti ได้ก็จริงนะครับผมแต่มึงจะวิ่งเข้าบ้านมึงทำไมเอาและแลนลี่ครับผมยังไม่จบไม่สิ้นนะกูอยากจะ ulti ให้ได้นะครับผมเอาในฮาวกูเหมือนจะหลบเหมือนจะหลบเหมือนจะเลี่ยงแล้วก็รอลาดครับผมเรียบร้อยฮะเฮลบอลตายกันไปสี่ตัวด้วยกันนะฮะแบบนี้ผมบอกเลยแล้วว่าบัลแลกฮะยืนพื้นแน่นอนหนึ่งทางเผื่ออาจจะไม่ได้ด้วยนะฮะเพราะว่าเขาอาจจะ buyback กันมานะครับผมเพราะเมื่อกี้เนี่ยเขาก็เพิ่งเก็บเจโนไซด์เราไปได้นะเออเขาอาจจะมีตังหลงเหลืออยู่นะครับผมเอาแล้วมาแล้วครับผม buyback กันถึงสองตัวด้วยกัน buy กันสามตัวกลับครับกลับเถอะเพื่อนมีการปลายไม้เข้ามาและรีเจเนผมเข้ามาคอสวยโอ้มีการหมอกกะ skill ได้สวยมากนะครับผมแลนลี่บอกไอ้เหี้ยเฮ้ยกู blink มาทำไมกูต้องโดนใบวันนี้ที่ผ่านนะครับผมและ buyback มาแบบนี้ตายฟรีหรือเปล่าครับผมตอนนี้เลวานอร์บอกว่าโดนตีแรงมากๆครับผมในฮาวกูนี่แบบยืนไว้เชิงดีมากนะครับผมดีเกินนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะฟินบอกว่าเฮ้ยขอยิงหน่อยได้ไหมมีการกดดัดมานะครับผมอ่ะนั่นแหละเรียบร้อยนะครับ เออนะครับผมก็เป็นการเอ่อเก็บ Genocide จากทีมนู้นเอาไม่ใช่นะครับผมที่ผายกาดิกูยังไม่ได้มาออเลยกูรออยู่ด้วยนะครับผมเออกูเชื่อว่ามึงรอนะครับมึงรอจนแบบลากจะงอกอยู่แล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้นี่พี่กูอยากจะได้บาแลกมากนะครับผมมีการสั่งรถม้ามาหนึ่ง อี เอ นะครับผมซึ่งบาแลกจะได้ไหมเลวานอมไม่ยอมครับผมตีดูดเลือดมาอยู่แต่ว่ากาดีทำไมมันถึกจังเลยวะนั่นโอ้โหออก item มาแบบโคตรมหา carry นะครับผมแต่ก็ตายไปอยู่ดีนั่นแหละแต่สามารถเอาบาแลกได้นะทีมเขาฮะเหมือนจะไม่ยอมนะครับผมกูโดนกดขี่มานานนะกูขอดันป้อมมึงหน่อยและเหมือนจะมีเด็กห้าวนะวิ่งเข้าไปแบบนั้นระวังนะฮะเขากดดันเข้ามาทีเดียวนี่จบเลยเอาแล้วครับผมมีการเปิด ulti เข้าไปก่อนไอ้เย็ดแค่เดินหลบครับผมเรียบร้อยฮะเลวานอตายไปก่อนนะเอาวิ่งไล่ต่อโอ้โหเดินกันมาแบบเป็นรถไฟปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักเลยนะครับผมมีการโยนเพื่อนเข้าไปและเรียบร้อยครับผมแอคฮะคอไปได้สวยและโอ้โหโดนกอดสะท้อนเดดบูดมาที่แนวหลังครับผมฟินยืนยิงฟรีมากๆนะฮะอ้าวหมอกไปสิจ้าไม่มีซาเวจแบบนี้ก็หวานสิจ้าอ่ะเอางงครับตอนนี้นะครับผมรีเจเนคอได้สวยครับผมมีการแจะหลังมาและเรียบร้อยครับผมทีมเขาตายกันไปค่อนข้างเยอะและจะตายไปสี่ไหมตอนนี้นะครับผมโอ้เดบูสตันสวยแต่ก็ตายอยู่ดีครับผมเอาละฮะบานแหละครับผมเลนล่างเราจะสามารถทำให้มันแตกได้อย่างสมบูรณ์หรือเปล่าซึ่งดีเจแนบอกไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวกูคุ้มกันให้เองนะครับผมในฮาวก็บอกเรื่องของมึงเหอะตอนนี้นะครับผมอ่ามีการคอเอามีการ buyback มาท่านน้องเฟนครับผมและเลวานอร์เกิดมาพอดีและนี่ครับผมกด skill เข้าไปและเขากดสะท้อนอยู่โอ้ยกด skill ว่าไปทางด้านของเลวานอร์แต่ว่าโดนซูมเข้ามาควรจะถอยครับผมโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเด็กมันจะ ulti นะครับผมตอนนี้ฮะในฮาวครับผมหาจังหวะและ skill นั่นและเรียบร้อยครับผมตายหาแต่ก็สามารถเก็บไปได้นะท่านของกาดีนะครับซึ่งเกมตอนนี้นะครับผมว่าน่าสนใจนะครับผมผมรู้สึกว่าทีมเราเนี่ยแม่งเริ่มออแพ้หลายรอบมากนะครับผมคือรู้สึกขาดขาดกันเกินนะครับหลายจังหวะมากนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยเราอาจจะมีแววลุ้นนะว่าทีมนู้นเฮ้ยมันจะเกมพลิกหรือเปล่าอ๋อมีการออกมาเป็นนูไฟเบสนะฮะอ๋อนะครับเจตนาชัดเจนมากนะครับผมคือต้องการมาปลดนูนะครับผมก็โอเคนะนะครับแต่ผมว่าควรจะออกได้ตั้งนานแล้วแหละนะครับผมเอ๊ะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าฟินมันเพิ่งขึ้นนูหรือเปล่าผมนี่กินน้ำเลยโอ้โหน้ำกูนี่เออดูนี่สิฮะ ไอ้เหี้ยจะหมดแล้วไอ้สัตว์โหธนาหมดนี่คือฟันร้ายของกูเลยนะนะครับผมและทีมเราฮะรีบติ๊กของเขานะครับผมแต่เหมือนจะมีเด็กฟาร์มอยู่นะท่านนอารักนาครับผมโอ้โหและลีจิเนียเข้าไปแบบไม่กลัวแล้วผมยกมาสองค่อนข้างสวยและรี ulti ครับผมยิงเขาไม่ตายสักตัวฟินครับผมยืนยิงฟรีสปอร์ตนะผมด้วยความที่เขาไม่พร้อมกันแบบนี้ครับผมส่งผลให้ทีมเราตายกันไปสองและเขาได้คองฮะ ชิบหายนะครับรีเจนแนนี่พกความห้าวมาเต็มกระเป๋าเลยนะครับผมซึ่งอารักหน้านะวิ่งมาและเจอเด็กมันมีอายนี่ไงจะ ulti แล้วมึงไม่ต้อง ulti ไอสัตว์นะครับผมและเลวานอร์เหมือนจะ skill โดนตีเข้าไปและเอาเดินเข้าหมอกอีกนะฮะมึงทำตัวอย่างกับมีซาเวตเมดไอ้เหี้ยนะครับผมและฟินยืนยิงฟรีครับผมโดนยกเข้าไปได้ฮะและตอนนี้ผมจะเก็บได้ไหมและเขาน่าจะมีวอร์ดตรงนี้มึง ทีมเขานี่มึง hack map แล้วมึงบอดฟ้ามาในชิบหายนะผมและตอนนี้พลังฟินมาแล้วเอาชิบหายพลังฟินมาแล้วก็ไปแล้วนะครับผมซึ่งกาดี วี เอส แอคเคิร์ดครับผมแอคเคิร์ดบอกกูไม่มี ulti แล้วจ้านี่ไงโดนคีสแปรไปหนึ่งทีแต่ยกว่าวนะฮะโอ้นะครับผมซึ่งไอ้เหี้ยทำไมมันโดน burn วะนะโอ้จะตายหาเอานะกลับบ้านแป๊บนั่นแหละเรียบร้อย เป็นการ genocide เอาวะแอคเคิร์ดฟาร์มฟรีสปอร์ตเกินไปหรือเปล่าครับผมรีเจเนเจ้าเก่าเวลาเดิมครับผมเข้ามาคอและเปปหายกทุกอย่างยกทุกอย่างและเหมือนจะมีเดดวูดติดพ่วงมาด้วยนะครับผมแอคเคิร์ดกด ulti ไปได้สวย สามารถกันตายไปได้รอบหนึ่งครับผมในฮาวฮะซื้อเท้าวาวาไปเลยไม่เพื่อนที่หายตอนนี้เอาเอายังไงพี่กูบอกว่ายังยืนยันคำเดิมนะฮะกูจะวิ่งมานะครับผมเหมือนจะมีการขายลูกแก้วไปนะผมและเดดวูดตายหาไปแลนลี่มีการคอเปลเอาแอคเคิร์ดยังไม่จบไม่สิ้นฮะจะวิ่งไล่ครับผมจะช่วยเพื่อนอ้าวเป๊ปเก็บไปสองครับผมและรีเจเนคอนะครับจิบหายคอได้คอดีแล้วเกินนะมึงวันทูคอแล้วแบบเนี้ยนะครับผมแอคเคิร์ดบอกกูกลับดีกว่านะครับทีมเขาตายไปสองแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าทีมเราน่าจะเอาต่อนะฮะและใครมันเข้าไปเอาเลวานอนนั่นแหละครับเรียบร้อยเป๊ปกูโคตรควายเลยนะครับผมอาพีกูตีไอทีและอู้ตีแรงมากๆฮะอู้ฟินครับผมยืนยิงฟรีอีสปอร์ตทีมเขาเหมือนจะงงๆฮะชีวิตทำไงดีนะครับผมตอนนี้เอาเอาพี่กูใส่สิครับใส่สิครับเรียบร้อยครับผมฟินตายทีมเขาตายกันไปสามและตายไปสี่ครับผมจิบหายแล้วครับแบบนี้บาแหลกสิฮะอ้าวมีการ จี จี รอเลยนะฮะเป๊ปกูทำอย่างกับชนะแล้วนะเพื่อนนายฮาวก็บอกกูออกคอนตันมาทำแปะอะไรวะเนี่ยจิบหายแม่งออกมายังไม่ทันใช้เลยนะครับผมซึ่งเรียบร้อยนะฮะบาแหลกกลางแตกมาอย่างสมบูรณ์แน่นอนนะครับผมซึ่งบาแหลกบนผมว่าก็น่าจะแตกแน่ๆมั้งนะครับเพราะว่า เออเดดวูจะเกิดนะฮะแลนลี่ก็จะเกิดนะครับผมนะคือมึงควรจะตีป้อมได้แล้วนะครับมึงไม่ต้องสน creep นะครับพ่อชิบหายนะครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะช่วยกันตีอยู่แต่ไม่ตีอันเดียวกันนะครับผมอ่ามีการกดหมอกฮะอ่า safety first ไงเออตับแต่ที่มึงไม่มีสเวตเมดมึงก็ไม่ต้องห้าวนะครับผมและนี่ไงไม่ต้องมีสเวตเมดกูก็ห้าวได้ครับผมและนะฮะกูหนีมาอยู่อ้าว skill มาสวยนะฮะเอาเรียบร้อยครับผมแลนลี่ skill เข้ามาและพยายามจะ ulti ครับผมแต่ไม่สามารถเก็บอารักหน้าได้เอากาดีฮะรักเพื่อนครับผมเอาชิบหายมึงหยุดเดินทำแปะอะไรครับผมเอาพี่เป๊ปกูบอกห้าสิ สิบแปด ใบหวยเลยไงครับผมเป็นการ genocide ครับแล้วผมว่า mega creep ตอนนี้เนี่ยได้แน่ๆชัวร์ๆนะครับผมมาแหลกอ้าวมีการ buyback มานะท่านของแลนลี่นะครับผมก็ก็กลับมาครับตอนนี้นะครับผมเอาแลนลี่ฮะมีการ compel ไปครับผมเอากดใบมาแลนลี่บอกว่าเฮ้ยยังไงดียังไง buy มาหาพ่อมันครับเรียบร้อยครับผมและโดนฟินซูมเก็บไปได้นะครับเอารีเจนแนครับผมมีการเข้าไปคอและแบบนี้ตายเองเลยครับรอยเฮียอะไรฮะเออสะท้อนหมดก็มานะครับผมและก็เรียบร้อยผมว่านี่น่าจะเป็นการกินน้ำครั้งสุดท้ายนะครับผมและเอาเป๊ปกูเหมือนจะมีประเด็นทางสังคมนะและผมว่าเป๊ปน่าจะตายครับแบบนี้นะครับผมไม่น่าจะทำอะไรได้ฮะมึงจะรี ulti จะยกกี่ทีก็ไม่ตายนะครับผมแต่ถ้ามีอีกสักทีเนี่ยผมว่าฟินน่าจะตายนะหายผมนี่แดกน้ำเลยครับมาอึ๊บสุดท้ายถ้าหิวน้ำรอบนี้เนี่ยกูขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะ <laughs> ไอชิบหายนะครับผมคือเกมมันจะยื้อกันไปไหนนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมว่าเรามีโอกาสชนะค่อนข้างสูงนะฮะแต่ก็ มีโอกาสพลิกเหมือนกันนะครับโอ้ฟินกูออกเบมอสคาร์ดไปเลยครับเนี่ยโอ้บอกด้วยเลยนะครับไอทง item แบบนี้นะครับผมน่ากลัวนะฮะอ้าวซึ่งลักหน้านะเหมือนจะมี item ปลดนูด้วยนะครับผมโอ้แบบนี้ผมบอกเลยว่ามีประเด็นแน่นอนนะ Sand Scepter ไปแล้วก็กด ulti ครับผมยืนบวกยืนแลกกันอยู่และแน่นอนนะไม่มีทางรอดครับผมฟินนะเออซึ่งฟินมี buyback หรือเปล่านะครับเฮ้ยฟินไม่มีเหรอ อุ้ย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 แบบนี้สนุกดีฮะไอสัตว์นะครับเจ็ดสิบวิครับรอกันยาวๆนะครับนาทีกว่าถ้าทีมเรารีบเอา barrack เขาเนี่ยผมว่ายังไงก็ได้นะครับคือคือคือฟินเนี่ยสี่สิบกว่าวิครับอีกนานนะครับเออแต่แต่ไม่แน่นะครับถ้ามันไม่อยู่ใน map มันจะไม่เห็นจำนวน buyback ใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เนี่ยมันก็ติดติดดับดับเหมือนกันนะท่านของแลนลี่นะครับผมคือจริงๆมันเนี่ยเนี่ยนะเออเนี่ยของของของไอเคิร์ก็ดับไปแล้วนะครับผมก็อาจจะมี buyback ก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับผมซึ่งตอนนี้ถ้ามีต้อง buy แล้วนะครับผมถ้าไม่ buy นี่คือ barrack แหกแน่นอนนะครับผมและก็แหกนะครับทีมเขาบอกว่ามึงยังไม่ทันให้กูได้ตั้งตัวอะไรเลยนะครับผมเชื่อว่านี่อาจจะเป็น war สุดท้ายนะครับก่อนที่ฟินจะเกิดนะครับผมเอาไอเด็กนี่อู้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 ตีแรงมาก ไอ้จัดพ่อมึงตายนะผมทีมเราสามารถเก็บเรวานอร์ไปได้นะครับผมแต่เรวานอร์ก็สามารถเก็บอารักหน้าเราได้นะครับผมอ้าวแลนลี่เข้ามาอ้าวจะ ulti อ้าวร้อนเลยครับพลาดจังหวะเดียวนะครับผมทำเกมแพ้หรือเปล่าเรียบร้อยฮะตีสะท้อนไปนี่เจ็บเลยครับพี่กูนะครับผมมีการโหวต concede นะแล้วผมว่าเกมน่าจะจบแล้วนะครับผมรีเจเนเข้าไปคอนะครับผมซึ่งแน่นอนฮะว้าวนะครับผมอ้าวโดนฟินยิงมีการ buyback ฮะทางนั้นของอารักหน้าครับผมตอนนี้ต้องโถงนะฮะอ้าวและเรียบร้อยครับผมตอนนี้ buyback ทาวาบครับทางเดียวนะครับผมให้มันรีบจบกูจะได้นอนครับพ่อไอชิบหายนะครับผมเอาทีมกูฮะบวกกันไม่ยังเมามันเอา buyback ทาวาบไม่ต้องวิ่งแล้วเอาพี่กูยืนยันที่จะวิ่งนะครับผมนะซึ่งคีปก็บอกว่าเออมึงจะบวกก็บวกกันไปเลยกูตีป้อมเองครับชิบหายคือกูรู้ว่าคนไทยเป็นยังไงนะฮะกูตีป้อมอย่างเดียวครับผมไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งบ้าคิวชิบหายเลยนะครับผมนี่นี่นี่กูพูดในมุมมองคลิปเนี่ยนะไอสัตว์นะครับผมแล้วก็เรียบร้อยทีมกูตายโอ้โหเกิดมากรรม buyback กันแล้วฮะตอนนี้นะครับผม buy ใครหมดไม่หมดไม่รู้ครับผมแต่ไนท์ฮาวกูยืนกรานที่จะวิ่งมาฮะโอ้เผื่อไว้ buyback รอบหน้าละฮะหรือยังไงที่ผายคือพี่กูกะจะตายแล้วว่างั้นนะครับผมซึ่งตอนนี้นายฮาวกูมาเนี่ยเอากูเดินมาถึงแล้วนะครับผมโอ้โหเดินมาลาดเพื่อนด้วยนะผมและเป็นการ genocide และเกมก็ จบเถอะไอ้สัตว์จบสักทีกูง่วงไอ้เหี้ยที่หมายนะครับผมแล้วก็จบเกมไปซึ่งเกมนี้นะครับโอ้ไม่มีใครโหวตพี่นายฮาวกูเลยอ่ะโหพี่นายฮาวอุตส่าห์เป็นตัว damage นะเนี่ยเพื่อน best kill stat นะครับ เฮ้ยทำเป็นเล่นนะมึงไปโหวตคน top creep score ได้ยังไงเนี่ยโหเรียบร้อยฮะเป็นทางด้านของกาดิกนะครับผมที่ได้ เอ็ม วี พี ไปในเกมนี้ครับผมก็สำหรับไอเทมนะครับผมที่ทั้งสองทีมออกกันมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากดูอยากศึกษานะครับก็สามารถดูไว้ได้นะครับเกมนี้เนี่ยเป็นโหมด ranking นะครับผมระดับ Gold นะครับไล่ไปยัน Silver เลยครับก็จบเกมไปนะครับก็สำหรับเกมนี้เนี่ยผมว่าไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเยอะนะครับผมคือผมว่าจริงๆมันสูสีมากนะครับผมคือมันพลิกกันไปพลิกกันมานะครับผมแต่สุดท้ายแล้วในทีมเราก็ชนะมาได้นะครับเนื่องจากเออผมว่าแนวเนี่ยคือมันเข้าทีเนี่ยมันเหมือนต้องมีคนตายนะครับเพราะว่า damage มันค่อนข้างจัดจ้านจริงๆนะครับแต่ว่าเออมันก็แลกมาด้วยแบบเออบางทีเข้าไปก็ตายอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ก็กระท่อนกระแท่นจนจบได้นะผมว่าทีมเราเนี่ยผมยอมใจจริงๆนะแม่งออตลอดเวลาเลยนะครับก็นั่นแหละนะครับเพื่อนๆคิดยังไงนะครับลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับผมแล้วก็ไว้เจอในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ